สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้แม่ไหมพามาเก็บ ดอกกระเจี๊ยบนะคะแม่ไหมปลูกเอาไว้ค่ะตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บเกี่ยวนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ นี่เป็นต้นกระเจี๊ยบนะคะที่แม่ไหมปลูกไว้นะคะ จริงๆก็ปลูกเยอะเหมือนกันแต่ว่าตายเยอะนะคะเพราะว่าโดนน้ำท่วมนี่ก็เหลืออยู่ไม่มากแม่ไหมคิดว่าน่าจะได้สัก1ถุงปุ๋ยนะคะ ดอกใหญ่มาก ดูสิคะต้นล้มนะคะ ก็เลยจะมาเก็บแล้วค่ะแม่ไหมก็ไม่ได้รอ บางดอกก็อาจจะเมล็ดก็อาจจะแก่นะคะแบบว่าเขาจะปริออกมาแล้วนะคะ บางดอกก็ยังไม่แก่เท่าไหร่แต่แม่ไหมคิดว่าเขาแก่หมดแล้วค่ะแม่ไหมก็เลยจะเอาเมล็ดเนี่ยไปตากแห้งเอานะคะเพื่อเก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ ก็เลยจะมาตัดเอาให้หมดเลยวันนี้ดอกกระเจี๊ยบทั้งหมดนี่เป็นการปลูกดอกกระเจี๊ยบครั้งแรกเลยนะคะ ก็กะว่าจะไปทำน้ำกระเจี๊ยบค่ะจะไปทำวุ้นกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบเป็นพืชที่ปลูกง่ายมากๆเลยนะคะแม่ไหมไม่ได้ดูแลอะไรเลยไม่ได้ให้ปุ๋ยไม่ได้ให้น้ำเลยนะคะเนี่ยก็คือตั้งแต่ที่ปลูกแล้วก็คือเนี่ยมาเก็บเลยไม่ได้ดูแลอะไรนอกจาก คือเนื่องจากไม่ได้ดูแลแล้วหญ้าเนี่ยก็ยาวมากๆแม่ไหมก็มานั่งตัดหญ้าออกนะคะ ตอนนี้ก็จะเก็บเกี่ยวดอกค่ะแล้วจะเอาไป ตากแห้งค่ะเอาไว้กินนานๆเลยนะคะก็เก็บดอกกระเจี๊ยบมาทั้งหมดแล้วนะคะได้2ถุงปุ๋ยค่ะ วันนี้ก็จะมาเอาเมล็ดออกนะคะบางคนนะคะการเอาเมล็ดออกเนี่ยเขาก็จะหาอะไรมาดันเมล็ดออกนะคะ แม่ไหมก็จะลองดูนะคะแต่สำหรับแม่ไหมคือ มันไม่มีแรงค่ะ <laughs> ไม่มีแรงดันเมล็ดออกนะคะก็จะใช้มีดค่ะมีดอันเล็กๆเนี่ยนะคะแม่ไหมว่า เป็นวิธีที่ทำง่ายสุดสำหรับแม่ไหมแล้วนี่นะคะเราก็แค่เอามีดมากรีบเขาออกนะคะด้านหนึ่งแล้วก็ ค่อยๆหมุนนะคะเหมือนเราปอกแอปเปิลเนี่ยแหละค่ะ ก็จะได้ กลีบดอกแบบนี้ก็ยังคงเป็นรูปดอกกระเจี๊ยบอยู่นะคะสวยงามแล้วเราก็จะได้ ล้างทำความสะอาดได้ง่ายด้วยเนี่ยแม่ไหมต้องทำให้หมดเลยนะคะนี่แยกเมล็ดเขาออกแล้วเราก็จะไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำจากนั้นเราก็จะไปตากให้แห้งยิ่งแห้งเท่าไหร่นะคะก็ยิ่งดีนะคะก็จะได้เก็บนานจะได้ไม่มีเชื้อราขึ้นนี่นะคะแม่ไหมว่าแบบนี้ก็สวยงามนะคะ ก็ไม่ได้ทำขายค่ะเราก็เลยว่า จะเอาเมล็ดออกแบบไหนก็น่าจะได้นะคะเพราะว่าแม่ไหมก็ทำกระเจี๊ยบแห้งเก็บไว้กินภายในครัวเรือนค่ะ แม่ไหมก็ย้ายที่ในการทำนะคะเพราะแม่ไหมจะใช้เวลาทำในตอนเย็นนะคะตรงนั้นก็จะมืดนิดนึงออกมาทำข้างนอกนะคะที่มีแสงสว่าง ยุงจะได้ไม่เยอะแล้วก็จะมีคนมาช่วยด้วยนะคะ แม่ไหมต้องขอตัวใส่ถุงมือด้วยนะคะก็ไม่ได้ใส่นะคะนึกว่าไม่เป็นอะไรนะคะดอกกระเจี๊ยบที่ไหนได้นะคะคือเขามีขนนะคะบริเวณที่ดอกของเขาเนี่ยแล้วเขาปักมือหาถุงมือมาใส่นะคะ ตอนนี้แม่ไหมมีผู้ช่วยแล้วนะคะ มีคนมาช่วยงานก็จะได้เสร็จเร็วมากขึ้น เพราะว่าตั้งสองถุงปุ๋ยนะคะ นี่ค่ะ น้องออมออร่านะคะ ลูกสาวค่ะ ฝึกเขาด้วยนะคะ ตอนนี้เขาต้องเรียนรู้สิ่งรอบๆตัวนะคะ ก็เลยเอาเขามาฝึกทางด้านเกษตรค่ะ เพราะว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เขาควรจะได้เรียนรู้มากที่สุดเลยค่ะ น้องออมตอนนี้เขาก็ทำช่อง YouTube ด้วยนะคะ แม่ไหมก็ฝากช่องน้องออมออร่า Channel ด้วยนะคะ ดอกกระเจี๊ยบค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ผ่าวิธีนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็สะดวกแล้วก็รวดเร็ว ดอกก็ยังสวยอยู่เลยนะคะ ลองไปทำดูนะคะ เนี่ยการปลูกกระเจี๊ยบแดงแบบนี้ สามารถเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัวก็ได้นะคะ หรือว่าจะนำไปตากแห้งแล้วก็เอามาไว้ต้มน้ำกระเจี๊ยบกินนะคะ เอาไว้ทำอาหารได้ค่ะ สีเขาก็จะสวยมากๆเลยนะคะ ปีหน้าแม่ไหมตั้งใจว่าจะปลูกให้มากกว่านี้นะคะ เพราะว่าเป็นพืชที่แบบไม่ต้องดูแลอะไรเลย แล้วก็ทนแล้งมากๆ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ